พี่น้อง มันที่ไปขุดมาเมื่อนี้ เฮ็ดหวานกินแล้วครับ แซ่บๆครับผม มากินนำกันนะครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้ บ่าวบอนสาวแก้วพามาขุดมัน แต่ตอนนี้ มาพ้อเห็ดเก็บเห็ดก่อน เก็บเห็ดผึ้งขมก่อน จะไปขุดมัน
<laughs>
มาเบิ่งพี่น้องสิได้หลายบ่เห็ด พอแล้วเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องครับผม มาขุดมันนะพ้อเห็ดขมก่อน เก็บก่อนครับผม
มีดก็บ่ได้เอามาด้วยนี่ ว่ามาขุดมัน ค่ะ
ดอกกำลังงามครับ
หาไปก่อน
ดอกหนึ่งงามๆครับผม
งามครับดอก
ไปหาต่อครับผม นี่ครับผม กำลังโผล่เลยครับ
ดอกไหม
ดอกกำลังออกงามๆอยู่
หน่อย ติด
เบิ่งครับผม
ไปก่อย
กำลังก่อยครับผม สำนี้ พี่ครับผม
ต้องนี้นี่
ดอกงามอยู่ครับตอนนี้ นี่ครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เบิ่งนี่ไหม กำลังหน่อย เอาบ่ได้ เบิ่งไหม
ฝุ่น เบิ่ง กำลังออกเลยครับผม ดอกน้อยๆอยู่ เก็บมันไว้ก่อน เอาแต่ดอกใหญ่ สองมือทำมาเบิ่ง เบิ่งอะครับ
เบิ่งนี่ เฮ้ย มันงามเลย แต่ดอกน้อยๆ บ่ทันใหญ่ เบิ่งอะ เอาแต่ดอกใหญ่ โอ้ย นั่น หลุดเบิดจอย
ดอกนึง
โอ้ย เนาะ หนึ่ง
อ่ะ ลองเบิ่งพี่น้อง ว่าสิได้กินบ่ ขุดมัน ลองเบิงลองเบิง
ดินมันขุดง่ายอยู่แต่มันอยู่ลึก
เห็ดขมก็เก็บได้น้อยนึงครับผม ขุดมันต่อครับ ลุ้นไปนำกันครับ ลุ้นเบิ่งอีกครับผมว่าสิมีอีกบ่ ได้มาแล้วครับผมหน่อยหนึง ได้แล้วครับถ้วยหนึง โอ้ไม่เห็นบ่นี่
อันนี้หัวใหม่นี่หัวเก่าอันนี้ หัวเก่า อันนี้หัวเก่า เดี๋ยวฝังไว้ไหม เครือนึง
ขุดเบิ่งอีกครับผมเหลืออีกเครือหนึ่งครับผม มีหาเครือได้ครับมองนี่ สวยงามครับ
หัวเก่าเบิ่งหัวเก่าเขา
หัวเก่าอันนี้หัวเก่า นี่หัวไม้ครับผม ต้องขุดเบิ่งก่อนพี่น้อง ลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้น ลุ้นไปนำกันครับ ลึกครับผม หัวเนี่ยลึกครับ
หักแล้วพี่น้องเอ้ย
อุตส่าห์ขุดถนอมจนบ่ โอ้หัวใหญ่ครับหัวนี่ เอิง เอ้ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอีกหัวหนึ่งครับผม คุณพี่น้องเอ้ยงามครับ อันนี้หัวไม้วะ อื่นพี่น้อง งามงามงาม งัดมันขึ้นมา
อันนี้น้ำเครือใหม่ หากใหม่
ติดหากใหม่ปะ
จะเอาขึ้นไหนต้องหัก มาเกามัน
แต่สำใดก็เอาสำนั้นละ ใส่ได้ปะ
ก็นี่ละ มันหากไม้ เอาบ่ได้
ไปสำนี้ละพี่น้อง ติดหากไม้ครับผม ไปครับผม หาเบิ่งต่อครับ แต่เครือหลายอยู่ครับผม ต้องเบิ่งฮอยเขาขุดเต็มป่าอยู่ครับผม เบิ่ง ปื๊ด เขาเจ้าขุดคักขุดแน่ครับ มีแต่หลุมใหญ่ๆ ถือว่าสุดยอด ขุดได้ขนาดนี้ มาเบิ่งเครือนี่ครับผม ว่าสิมีบ่
พี่น้อง เปลี่ยนกันขุดทีหนึ่งเมื่อยแล้ว
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่ง บ่แม่นธรรมดาเด้อครับ พูดว่าพี่น้องเบิ่ง
ยังสิได้กินบ่ พ่อบ้านขุด
เบิ่ง เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง
ใกล้ละไป ใกล้ละไป
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วปะ ใกล้ยังล่ะ
ใกล้สิเซาขุดแล้ว <laughs> ใกล้สิเซาขุดแล้วพี่น้อง โอ้ย เบิ่งว่ะ เมตรกว่าแล้วยังบ่ทันได้สุดอยู่ครับ แต่หัวมันใหญ่อยู่ครับเบิ่ง ไปครับ ขุดไปเรื่อยๆ
ไป ขุดไปเรื่อยๆ
พู้นพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
หัวเท่าใดสุด บ่ธรรมดา ขุดมันบ่ได้สุดดอก
ขุดได้แค่นี้แล้ว ด้ามเสียมก็สั่นๆ หนึ่งเนาะ สขุดได้สั่น <laughs> ได้ลึกอีหยัง ขึ้นพี่น้องเบิ่ง เอ้ย เนื้อขาวคัก ขุดแล้วก็จะไปเฮ็ดหวานกินครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อครับ โอ้ย พี่น้อง ก็สิได้ มือเอเล่เลยครับ นี่หัวเก่ามันบ่นี่
ดึงขึ้นมาเบิ่ง เออ ดึงขึ้นมา
พุ่น พี่น้องเอ้ย เบิ่ง
สุดบ่ เออ สุด สุด สุดตัวหัวนี่ เออ เก่งเก่งเก่ง ขุดมันได้กินเยอะ
เยี่ยมครับ งามอยู่ครับนี่ สุดยอดครับผม มาสองหัวแล้วครับ เครือนี่ ลุ้นๆ ไปนำกันครับผม ตามเบิ่งครับ ว่าจะได้อีกบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยุงก็หลาย ยุงหลายครับ ให้แล้วครับผม งามๆ ครับ
เดียว
หลุมเดียวป่ะนี่
หลุมเดียวสี่เครือ
ก็หลุมนี่ได้หลายอยู่ครับผม สี่เครือ มันๆ อยู่ครับ ไปพี่น้องครับผม กลับบ้านก่อนครับผม ขุดได้พอกินไปแล้วครับผม นี่ครับผม ได้สำเร็จแล้วครับผม ก็ได้พอกินอยู่ครับ ไปครับผม กลับบ้านก่อน คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม